มาติดตามรู้ทันน้ำนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้น้ำนะคะเพราะว่าขณะนี้ทางจังหวัดกำลังเร่งจัดการน้ำเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนราศีสไลยมีน้ำใช้อย่างเพียงพอในระยะนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ การเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่สำนักนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติดำเนินการประสานเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะ โดยคณะกรรมการบริหารจัดการเขื่อนราศีสไลยอำเภอราศีสไลยและเขื่อนหัวนาอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานมีมติให้ดำเนินการกักเก็บน้ำตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยการปิดบานระบายน้ำของเขื่อนหลังจากที่ไม่ได้ใช้งานมาระยะเวลานานถึงยี่สิบปีโดยเขื่อนราศีสไลยจะกักเก็บน้ำไว้ที่ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์หก ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนเขื่อนหัวนาจะเก็บกักน้ำไว้ที่ หกสิบสี่จุดเก้าแปด ล้านลูกบาศก์เมตรโดยเหลือน้ำส่วนหนึ่งไว้เพื่อรักษาระบบนิเวศด้านท้ายเขื่อนนายจำรัดสวนจันทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่างสำนักชลประทานที่แปดกรมชลประทานบอกนะคะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เขื่อนทั้งสองแห่งเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการสามารถกักเก็บน้ำได้รวมกันกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นทำให้มีน้ำเพียงพอที่จะส่งให้เกษตรกรปลูกพืชฤดูแล้งโดยเฉพาะข้าวนาปรังทั้งในและนอกเขตชลประทานรวมกันกว่า แปดหมื่น ไร่ครอบคลุมพื้นที่สามจังหวัดได้แก่จังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์และร้อยเอ็ดนอกจากนี้ยังสามารถเลี้ยงปลาในกระชังได้อีกกว่า สองพัน กระชังรวมทั้งยังทำให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดเวลาในช่วงฤดูแล้งอีกด้วย สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงความสำคัญการอยู่รอดของป่าไม้ โดยเสนอเครื่องมือที่ใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้ ทรงแนะนำให้ใช้ฝายกั้นน้ำหรือเรียกว่าฝายแม้ว พระองค์พระราชทานพระราชาธิบายว่าการปลูกป่าทดแทนป่าที่ถูกทำลายนั้น จะต้องสร้างฝายเล็กเพื่อหนุนน้ำส่งตามเหมืองไปใช้ที่เพาะปลูกทั้งสองด้าน ซึ่งจะให้น้ำค่อยแผ่ขยายออกไปทำความชุ่มชื้นในบริเวณนั้นด้วย โดยให้พิจารณาสร้างฝายราคาประหยัด ใช้วัสดุราคาถูกและหาง่ายในท้องถิ่น ซึ่งทรงแยกฝายแม้วเป็นสองประเภทคือ ฝายต้นน้ำลำธารหรือฝายชะลอความชุ่มชื้น ส่วนประเภทที่สองเป็นฝายดักตะกอน สำหรับประโยชน์ของฝายแม้วสามารถลดการพังทลายของดินและความรุนแรงของกระแสน้ำในลำห้วย ทำให้ระยะเวลาการไหลของน้ำมากขึ้น กระจายความชุ่มชื้นในพื้นที่ทั้งสองฝั่งของลำห้วย กักเก็บตะกอนที่ไหลลงมากับน้ำในลำห้วยช่วยยืดอายุแหล่งน้ำตอนล่างให้ตื้นเขินช้าลง อีกทั้งเป็นแหล่งน้ำเพื่อการบริโภคและการเกษตรของมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ฝายแม้ว จึงนับเป็นพระราชดำริที่ยังประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างแท้จริง
ตามติดภัยแล้งกับสบอชในวันนี้จะพาไปดูการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
จะเริ่มส่งน้ำพฤศจิกาเนี่ยนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภา นะครับ แต่เพียงแต่ว่ารับรองได้ว่า น้ำในพื้นที่ของแควน้อยทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าเพียงพอแน่นอนครับ แล้วเรายังสามารถเอาน้ำเนี่ยครับไปช่วยกับราบลุ่มภาคกลางได้อีกประมาณอีกหกร้อยกว่าล้านด้วยซ้ำนะครับ แต่เพียงแต่ว่าต้องให้เกษตรกรนะรับรู้ไว้เลยว่า <laughs> ณวันนี้เนี่ยทุกเขื่อนนะครับมีปริมาณน้ำน้อยมาก เราก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ กับน้ำที่ที่เราเก็บกักไว้นะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องน้ำโดยเฉพาะน้ำแล้งก็สามารถแจ้งไปได้ที่สำนักนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติโทรศัพท์ หนึ่ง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  กด ห้า หรือ ศูนย์สอง สองแปดศูนย์ หกสามแปดศูนย์ หรืออีเมล health at water for thai dot go dot th รู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ